ประเพณีแห่เทียนพรรษาและก็ความพร้อมของเรานะคะ เป็นอย่างไรขอเรียนเชิญค่ะท่าน
ครับสวัสดีนะครับทำบุญแล้วก็มีกิจกรรมรื่นเริงของคนในชุมชน เพราะฉะนั้นการที่ได้เรียนไปแล้วว่ากิจกรรมประเพณี มีอะไรบ้าง อย่างสุพรรณบุรีของเราเนี่ย เราก็นำในเรื่องสำหรับกิจกรรมของปีนี้นะครับ ก็จะมีอยู่2วันนะครับ2วันหลักๆของการแห่ เราจะมีกิจกรรม งานอยู่3งานอยู่ที่วัดป่าเลไลวร
แสดงถึงชาติพันธุ์จำนวน 5 ชาติพันธุ์ ประกอบไปด้วยชาติพันธุ์ลาวครั่งครับชาติพันธุ์ไทยทรงดำชาติพันธุ์ไทยจีน
เป็นรูปของเจดีย์ยุทธหัตถี และบริเวณด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็นมังกรสวรรค์
กรรมลงไปลึกถึงกิจกรรมแห่เทียนพรรษาจะมีอยู่2วัน
ช่างฝีมือที่เขาทำรถเทียนหรือว่าต้นเทียนนะครับนี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้
เดี๋ยวอีกสักครู่เราได้เห็นภาพนะคะว่าเอ๊ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีของเรามากเลยนะคะแป๊บเดียวเร็วมากเลยค่ะท่านค่ะ
เราคิดว่าในช่วงที่เราโชว์เทียนเราแห่เทียนเนี่ยเทียนพวกนี้จะไม่ละลาย จะทำให้ดูคงความสวยงาม ถ้าเป็นเทียนปกติที่เราเคยใช้มันอาจจะละลายแล้วลวดลายเนี่ยมันก็จะขาดความคมชัดไปถ้ามันละลายไปแล้วอาจจะไม่สวยเวลา